โอเคค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะสรุปไลฟ์นะคะ แต่ว่าขอก่อนสรุปไลฟ์ขออนุญาตแนะนำขายของนะคะ ขอขายคอร์สเรียนก่อนนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังออกจากไลฟ์ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตอนนี้มี 2 คอร์สที่เปิดรับนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเรียนด้วยกันนะคะ คอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่1อ่ะ พื้นฐานคือสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนแบบอ่อนภาษาอังกฤษแต่งประโยคไม่ได้ เขียนอะไรไม่ถูกเนี่ยค่ะ คุณเขาถามว่ากี่โมงแล้วคุณตอบไม่ได้ หรือว่าแต่งประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวันไม่ได้อะค่ะ บอกเวลาไม่ได้ อธิบายทิศทางต่างๆ ไม่ได้ พูดไม่ได้ว่าฉันหิวข้าวหรืออะไรเงี้ย หรือว่าแต่งประโยคไม่ได้อะค่ะ อะไรที่มันไม่ได้พื้นฐานทั้งหมดอะค่ะ คุณแล้วคุณอยากจะแก้ปัญหานี้นะคะไม่สามารถแต่งคำถามแบบ what when where why ได้ ไม่รู้จัก in at on ไม่รู้จัก have had ไม่รู้จัก verb to be อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่มันจะทำให้คุณ ถ้าคุณลงคอร์สเนี้ย จบคอร์สเนี้ยคุณจะแต่งประโยคสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ พื้นฐานแบบถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะเรียนอยากแก้ปัญหาอยากเพิ่มทักษะใหม่นะคะ ก็ชวนเรียนนะคะ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่ 599 บาทนะคะ ไปด้านหน้า TikTok ตรง bio นะคะ จิ้มนะคะ มีรายละเอียดการสมัครเรียนอยู่ตรงนั้นนะคะ จิ้มตรงนั้นนะคะ มีรายละเอียดการสมัครเรียนนะคะ นี่คือคอร์สแรกคือภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่1นะคะ คนลงเรียนแล้ว100กว่าคนนะ ส่วนอีกคอร์สหนึ่งค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคนะคะ เป็นคอร์สใหม่ที่ทยอยลงบทเรียนนะคะ คอร์สนี้ก็จะรวมภาษาอังกฤษที่คล้ายๆแบบ native มากที่สุดนะคะ ในการสื่อสารนะคะ รวบรวมสถานการณ์ต่างๆ 1,000 ประโยค 1,000 ประโยค ราคา 599 บาทเช่นกัน ใครสนใจไปด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มลิงก์ตรง bio มานะคะ มีรายละเอียดนะคะ ไปที่มุมซ้ายที่โค้ชใส่หมวกค่ะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกกดติดตามไว้นะคะ มีไลฟ์สอนฟรีทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชขออนุญาตสรุปไลฟ์ก่อนนะคะ สรุปไลฟ์หนึ่งรอบเพื่อที่คุณจะตัดเป็นวิดีโอให้เรียนในวันต่อๆไป เพราะเวลาเราไลฟ์จบเนื้อหามันจะหายไปเลยนะคะ เอาละค่ะ สรุปไลฟ์วันนี้นะคะ speaking practice ค่ะคือการฝึกพูด บทสนทนาระหว่างตีกับลิซ่าค่ะ ตีบอกว่า Would you like to go to the movie? Would you like to go to the movie? คุณต้องการไปดูหนังกับฉันไหมลิซ่าตอบ No, I can't. ไม่ ฉันไม่สามารถจริงๆ I am sorry. ฉันเสียใจด้วยนะนะคะ นี่คือประโยคแรกนะ สามารถใช้ประโยคนี้ในการชวนคนไปดูหนังได้จริงๆนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ ชวนคนไปทานกาแฟค่ะ อเล็กซ์กับเมย์คุยกันค่ะ อเล็กซ์บอกว่า Would you like to have coffee? Would you like to have coffee? คุณต้องการที่จะดื่มกาแฟไหม เมย์ตอบว่า Sure, sure, that sounds great. Sure, that sounds great. แน่นอนสิ มันฟังดูเข้าท่าจะตาย มันฟังดูดีจะตายนะคะ นี่คือประโยคที่สองแล้วนะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สามนะคะ speaking practice นะคะ ยังอยู่ในหัวข้อของการฝึกพูด ประโยคที่สามค่ะ JJ กับเมย์คุยกัน JJ บอกว่า Would you like to go shopping with me? Would you like to go shopping with me? เธอต้องการที่จะไปซื้อของกับฉันไหม เมย์ตอบว่า Thanks for asking. Thanks for asking. ขอบคุณที่ถามนะ I would like that. ฉันอยากจะไปมาก ๆ เลย ฉันชอบมาก ๆ เลยนะคะ นี่ก็คืออันที่ 3 นั่นเองนะคะ อันนี้คือชวนไปไหน ชวนไปซื้อของนะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้จริงเลยนะคะโค้ชคัดมาแต่ละประโยคที่คุณเอาไปใช้ได้จริงหมดเลย ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างพอลกับซาร่า Do you want to go dancing tonight? Do you want to go dancing tonight? เธอต้องการที่จะไปเต้นรำกับฉันไหมคืนนี้ ซาร่าตอบว่า I am sorry ฉันเสียใจ I can't ฉันไม่สามารถไปได้ I am busy ฉันยุ่งนะคะ Do you want to go dancing tonight? Do you want to go dancing tonight? เฮ้ยต้องการที่จะไปเต้นรำกับฉันหรือเปล่าคืนนี้ I'm sorry, I can't. I am busy. I'm sorry, I can't. I am busy. ฉันเสียใจด้วยนะ ฉันไม่สามารถไปได้ ฉันยุ่งจริงๆเลยนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะที่โค้ชเตรียมมานะคะ และใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะแล้วชอบนะคะ อยากที่จะมาไลฟ์สดด้วยกัน มาฝึกพูดด้วยกันก็อย่าลืมติดตามนะคะ เวลาที่โค้ชไลฟ์สดนะคะ กดติดตามไว้นะคะกด save วิดีโอไว้แล้วก็รอดู ถ้าคุณกดหัวใจในช่องนี้บ่อยๆจะแจ้งเตือนนะเวลาที่โค้ชมาไลฟ์สดนะจะได้มาฝึกพูดไปด้วยกันนะคะ มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะสนใจคอร์สเรียนภาษาอังกฤษจริงจัง coachrapat นะคะ พื้นฐานอังกฤษพื้นฐานระดับที่ 1 กับคอร์สสอนพูดภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคนะคะ ราคาคอร์สละ 599 บาท จิ้มลิงก์ bio ด้านหน้า TikTok ได้เลยนะคะ เปิดรับอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ